ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับการยื่นสมัคร Resident ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Resident ตัวพิเศษตัวหนึ่งนะคะเขาแจก Resident ให้นั่นแหละ แจกวีซ่าถาวรให้ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amy Lifestyle ในนิวซีแลนด์นะคะ เพื่อนเป็นไงกันบ้างคะ สบายดีกันนะคะ ก่อนหน้านี้เอเคยทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะทำคลิปเกี่ยวกับการสมัครวีซ่าถาวร เป็นพลเมืองของนิวซีแลนด์นะคะ ซึ่งช่วงนี้นิวซีแลนด์ได้มีการเปิดโอกาสให้คนที่ทำงานอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์ให้มีการยื่นสมัครวีซ่าถาวร Resident ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่ง Resident ตัวเนี้ยเป็นตัวพิเศษนะคะ เฉพาะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นี้เท่านั้นนะคะ ซึ่งชุดแรกนะคะ ที่เขาเปิดให้ยื่นสมัครไปเมื่อ หนึ่งธันวาเมื่อปีที่แล้วนะ เอคิดว่าก็คงจะมีคนสมัครยื่นเข้าไปเยอะเหมือนกัน ส่วนวันนี้นะคะเอก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับ การยื่นสมัคร Resident ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่ง ก่อนหน้านี้เอเคยทำคลิปเล่าไปแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆย้อนไปฟังกันได้นะคะ ซึ่งเป็นการขอ Resident ตัวพิเศษตัวหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ตัวปกตินะ เขาเปิดโอกาสให้คนที่มีวีซ่าอยู่ในนิวซีแลนด์อย่างถูกต้องนะ อย่างเช่น วีซ่าทำงานนะคะ และอาศัยอยู่ในนิวซีแลนด์เนี่ยระยะเวลา สาม ปีขึ้นนะคะ เหมือนกับ เขาแจก Resident ให้นั่นแหละ แต่ว่ามีเงื่อนไขก็คือก็ต้องมีคุณสมบัติตามที่เขากำหนดนะคะ ไม่ใช่ว่าใครก็ตามจะสามารถยื่นได้นะ ก่อนหน้านี้เขาเปิดให้ยื่นสมัครไปแล้วนะ เมื่อวันที่หนึ่งธันวาเป็นการยื่นรอบแรกนะคะ ส่วนรอบต่อไปที่จะถึงนี้นะคะ หนึ่ง มีนา ซึ่งจะเดือนหน้านี้แล้วนะ ก็จะมีการเปิดให้ยื่น รอบรอบที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เอคิดว่า ใคร หลายคนเลยกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการยื่นหรือว่าเอกสารในการยื่น Resident ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้อยู่นะคะ เอก็เลยอยากจะมาแชร์ข้อมูลเท่าที่เอ สามารถหาข้อมูลมาได้ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างเนาะ มีวิธีการสมัครได้อยู่ สาม แบบด้วยกัน แบบแรกเอรู้สึกว่าแบบเนี้ยคนจะยื่นเยอะที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดนะ ตัวแรกนะคะ เป็นการสมัครแบบระยะเวลา คนไหนก็ตามที่อยู่ประเทศนิวซีแลนด์ครบ ระยะเวลา สาม ปีนะคะ สามารถสมัครตัวแรกได้ แบบนี้เขาจะกำหนดระยะเวลาว่าคุณจะต้องมีระยะเวลาในการอาศัยอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยครบ สาม ปี โดยที่ไม่ต้องใช้เอกสารในการทำงาน เอกสารของนายจ้างเลยนะคะ เขาจะดูเพียงระยะเวลาที่เราอาศัยอยู่ที่นิวซีแลนด์เนี่ยเราอยู่มาตามระยะเวลานั้นครบถ้วนจริงหรือเปล่านะคะ คนที่อยู่นิวซีแลนด์มาครบ สาม ปีนะหรือมากกว่านั้นนะคะ สามารถที่จะยื่นแบบนี้ได้ ต่อไปเรามาดูเอกสาร คร่าวๆกันนะคะว่าถ้าเราจะยื่น แบบ ระยะเวลา สาม ปีนี้เนี่ยเราต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะ ก็มีเอกสารที่จะต้องเตรียมตามนี้นะที่เอหาข้อมูลมาได้นะคะ เป็นเอกสารส่วนตัวของผู้สมัครหลักนะ การที่จะสมัคร Resident ตัวนี้สามารถที่จะสมัครให้กับ partner เราได้นะคะ อย่างเช่นแฟน ลูก ก็สามารถสมัครคู่รวมไปในใบสมัครชุดนี้ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องมีการชำระค่าธรรมเนียมกับ Immigration เพิ่มนะ ใช้เอกสารส่วนตัวของผู้สมัครหลัก ข้อมูลเกี่ยวกับของผู้สมัครหลักนะ รายชื่อของคนในครอบครัวของคนสมัครหลัก อย่างเช่น พ่อแม่ มีน้องกี่คน แล้วก็มีชื่ออะไรบ้าง อาศัยอยู่ที่ไหนทำงานอะไร ก็จะมีเอกสารพาสปอร์ต รูปถ่าย และอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ใบเกิดค่ะ ใบเกิดคนที่สมัครหลัก แล้วก็ถ้ามีมีการสมัครแฟนไปด้วยลูกด้วยก็ต้องใช้เอกสารใบเกิดของลูกและแฟนด้วยนะ แต่ใบเกิดของเราเป็นภาษาไทยใช่ไหมคะ เอกสารเวลายื่น immigration ตอนนี้จะต้องเป็นภาษาภาษาอังกฤษหมดนะ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมเอาใบเกิดเนี่ยไปแปลเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะ พ่อกับแม่พี่น้องไม่ต้องใช้นะคะ ใช้เฉพาะ partner ที่ยื่นติดตามด้วยเท่านั้นนะคะ ก็เขาอาจจะอยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานเรานิดนึงนะว่าเราทำงานอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ด้วยนะคะ ตัวที่สองที่สามารถสมัครได้ก็คือคุณมีค่าจ้าง ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อชั่วโมงหรือมากกว่านั้นนะคะ ก็คือเป็นการสมัครแบบ rate ค่าจ้างในการทำงานเนี่ยทำงานได้ค่าจ้าง rate เท่าไหร่ ยิ่งสูงก็ยิ่งสามารถสมัครได้นะ การสมัครแบบนี้นะคะ จะต้องจำเป็นจะต้องมีชื่อของนายจ้าง ที่อยู่ของนายจ้าง มีอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมง ตามที่เขากำหนดก็คือ ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ข้อตกลงในการจ้างงาน contract job offer คุณมีค่าจ้างต่อชั่วโมงเท่าไหร่นะคะ ยี่สิบเจ็ด ดอลหรือเปล่า หรือมากกว่านั้นหรือเปล่านะคะ เพื่อยืนยันจากนายจ้างว่าเขามีการจ่ายชั่วโมง การทำงาน ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ แล้วก็มีระยะเวลาในการทำงานเท่าไหร่นะคะ มีข้อมูลเกี่ยวกับ statement ที่เงินเข้าเงินออกนะคะ เขาจะเช็คตรงนี้ว่ามีเงินเข้าเงินออกจริงไหม มีการได้รับรายได้เท่านี้จริงไหม แบบต่อไปนะคะ เป็นแบบที่สาม เป็นแบบอาชีพงานที่หายากนะคะ ที่ประเทศนิวซีแลนด์ต้องการนะคะ ซึ่งอันนี้ถ้าใครทำงานในสายงานที่ประเทศนิวซีแลนด์เขาขาดแคลนต้องการนะคะ ก็สามารถสมัครในข้อนี้ได้นะ ก็จะมีรายละเอียดก็คือจะต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานนายจ้างนะคะ ว่าทำงานที่ไหน ชื่อบริษัทอะไร หนังสือสัญญา job offer ข้อตกลงการทำงานนะคะ สัญญากันว่าจ้างงาน ก็มีเอกสารหลักฐานการขึ้นทะเบียนในอาชีพนั้นๆนะคะ ก็ ข้อนี้ก็ ถือว่าเป็นข้อที่ค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าต้องเป็นสายงานที่ขาดแคลนที่เขาหายากมากๆจริงๆนะ ต่อไปนะคะเป็นการตรวจสุขภาพนะ สำหรับคนที่เคยตรวจสุขภาพมาแล้วเนี่ยมีระยะเวลาในการใช้ ใบตรวจสุขภาพตัวนี้ตรวจสุขภาพตัวนี้ได้ในระยะเวลา สาม ปีนะ ถ้ายังมีอายุ สาม ปีอยู่สามารถใช้ได้นะคะ คือยังไม่หมดอายุนะ แต่ถ้าคนที่ยังไม่เคยตรวจโรคนะ ถ้าจะยื่น Resident ตัวนี้จำเป็นที่จะต้องตรวจโรคด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบไปหาคลินิกที่จะต้องตรวจนะ เพราะว่าการตรวจนี้อาจจะใช้เวลาเร็วที่สุดนี่ก็ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะคะ ไม่ทราบว่าการตรวจสุขภาพเนี่ย ตรวจยังไงบ้างนะคะ เอมีเอเคยทำคลิปไว้คลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้นะย้อนไปดูได้ค่ะ ก็เอกสารข้อต่อไปนะ ที่เอทราบมานะคะ ก็ถ้าใครยื่น มี partner ยื่นไปด้วยนะ อย่างเช่น คนยื่นสมัครหลักเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ ส่วนแฟน ที่จะยื่นติดตามไปเนี่ย ก็จะต้องเตรียมเอกสารที่เขาสามารถตรวจสอบได้ว่ามีความสัมพันธ์เป็นแฟนกันจริงไหมนะ ในระยะเวลาที่เขาต้องการนะคะ หนึ่ง ปีนะ จะต้องมีการ คบหาหรือมีการติดต่อกันอยู่ในระยะเวลา หนึ่ง ปีนะคะนะคะ จะต้องมีเอกสารความสัมพันธ์ต่างๆ เหมือนที่เวลาเรายื่นวีซ่า partnership นะคะ รูปถ่าย ข้อมูล บิลต่างๆ ที่มีการแชร์ด้วยกัน มีการ joint account bank statement นะคะ จะต้องมีการโชว์ ประมาณ สาม เดือนย้อนหลังนะ แล้วก็มีจดหมายรับรองความสัมพันธ์ มีจดหมายรับรองความสัมพันธ์จากเพื่อน ประมาณ สามถึงสี่ คนเนี่ย ช่วยรับรองให้ว่าเรา ได้มีการคบ เรามีการคบหากันจริงหรือเปล่าในระยะเวลา หนึ่ง ปีที่ผ่านมานี้นะคะ แล้วก็เอกสารการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะไปเที่ยวไหนต่อไหน การพักโรงแรม การซื้ออสังหาริมทรัพย์ ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดิน ตั๋วเครื่องบิน ก็ เอามาใช้ได้ มายื่นสมัครได้ด้วยให้เขา เห็นว่า มีความสัมพันธ์กันจริงๆนะคะ เป็นแฟนกันจริงๆ ตัวนี้คือสำคัญมากสำหรับคนที่จะยื่น partner ถึงแม้ แฟนจะอยู่เมืองไทยไม่ได้อยู่นิวซีแลนด์นะ ก็สามารถยื่นได้เหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องอยู่ในนิวซีแลนด์ด้วยกันนะ ส่วนใบตำรวจตรวจประวัติอาชญากรรมที่เมืองไทยนะคะ ตรงนี้ก็คือยังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เอกสารตัวนี้ยื่นไปด้วยนะ นอกจากอ่า immigration เขาขอมานะคะ ส่วนค่าธรรมเนียมในการสมัครนะคะ อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์นิวซีแลนด์นะ สมัครได้ต่อหนึ่งคนนะคะ หรือสามารถสมัครรวมกับ partner ได้ในราคานี้เลยนะคะ ถ้าใครมีแฟนหรือมีลูกนะคะ ก็สามารถสมัครไปในชุดเดียวกันนี้ได้เลยในราคา สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทดอลลาร์นิวซีแลนด์นะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายของเพื่อนๆเองนะคะ อย่างเช่นค่าทนายค่า บริษัทที่รับยื่นวีซ่านะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังรวบรวมเอกสารเตรียมเอกสารที่จะยื่นนะคะ ก็เริ่มยื่นได้รอบที่สองเนี่ยวันที่หนึ่งมีนาที่จะถึงนี้นะคะ ส่วนวิธีการสมัครนะคะเพื่อนๆเขาเปิดให้สมัครออนไลน์ ก็สามารถสมัครด้วยตนเองก็ได้ หรือว่าคนที่ยังไม่แน่ใจนะว่าจะสมัครยังไงทำไม่เป็นนะ ก็สามารถมองหา ทนายหรือบริษัทที่รับยื่นวีซ่าได้นะคะ ลองมองหาดูนะก็ค่อนข้างมีอยู่หลายเจ้าเหมือนกันนะ ส่วนนี้ก็นำข้อมูล มาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีข่าวอัปเดตมีข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับการยื่น Resident สองพันยี่สิบเอ็ด อีก เอจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันอีกนะ เพราะว่า เอก็กำลังยื่นอยู่เหมือนกัน ก็กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่นะคะ ถ้ามีข่าวเพิ่มจะรีบมาอัปเดตเพื่อนๆฟังเลย ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามไว้นะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปการอัปเดตวิธีการสมัคร Resident นะคะ เอจะมาอัปเดตให้เพื่อนฟังอยู่เสมอเลย ส่วนนี้เอขอไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปอัปเดตต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย